รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คอคน คอคนเกษตร เกษตรเข้าเส้น เกษตรมันเข้ากัน ค้นหา คอคนเกษตร ทั่วแคว้นทั่วเขต เอามาเล่าขาน
สวัสดีครับผู้ชมครับกับผมนายทิตเขียวคอคนเกษตร วันนี้จะพาผู้ชมมาที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เราจะไปพบพูดคุยกับท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์เครือวันนะครับ ท่านทำเกษตรตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแบบไหนอย่างไรถึงได้มีคนมาเยี่ยมชมศึกษาดูงานกันเยอะแบบว่าไม่มีวันว่างเลยนะฮะเดี๋ยวไปติดตามกันว่าเคล็ดลับอะไรยังไงที่ท่านผู้ใหญ่เขาทำเอาไว้นะครับ เดี๋ยวตามผมไปนะครับ ครับสวัสดีครับพี่ผู้ใหญ่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ผู้ชมครับนี่ก็คือตัวจริงเสียงจริงของท่านผู้ใหญ่ สมศักดิ์เครือวันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของ แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแต่ว่าแนวคิดมุมมองจากการที่พี่ผู้ใหญ่ของเราเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริง สรุปออกมาแล้ว เพื่อจะถ่ายทอดให้กับผู้ชมได้รู้ว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้ก้าวเดินไปได้อย่างทันท่วงทันเวลาครับ
ครับ ก็ <coughs> พูดสั้นๆนะฮะ
ครับผม
ก็คงพูดไม่เหมือนเดิม
ครับ
เพราะถ้าพูดเหมือนเดิมมันก็ทำแบบเดิมไง แล้ววันนี้เราพูดเหมือนเดิมมานานแล้ว
ไอ้ที่เดิมๆคือยังไงคือมัน
ก็
ผมได้ยินมามันมีเรื่องของห่วงหนึ่งห่วงสองห่วงสามอะไรอย่างนี้คือ
มันไปติดห่วงไง เพราะคนออกแบบห่วงมาเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ออกแบบให้โดดข้ามห่วง
ครับ
ไปออกแบบติดห่วง ก็อยู่ในห่วงสามห่วงสองเงื่อนไขอะไรพวกนี้
จุดนี้ก็คือว่า จากการที่พี่ผู้ใหญ่ได้ลงมือปฏิบัติจริงทำจริงแล้วปรากฏว่ามันไปเจอกับ ห่วงตรงนี้มันทำให้เกิดวังวนอะไรต่ออะไรใช่ไหมฮะ
มันไม่เคลื่อน
มันไม่เคลื่อน
มันวนมาวนไปวนมาวนไป
และสรุปมาพี่ผู้ใหญ่ก้าวอย่างไรคิดยังไงถึงได้กระโดดข้ามมาถึง
เศรษฐกิจพอเพียงทุกวันเนี่ย
ครับ
ที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันเหมือนก็ ตาบอดคำช้างอ่ะ
เป็นยังไงฮะ
พอเสร็จแล้วไปใครไปหยิบอะไรขึ้นมาพับนี่ไงเศรษฐกิจพอเพียง หยิบหางช้างมาก็นี่ไงเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ไปหยิบหูช้างมานี่ไงเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอก
ครับ
แต่ถูกไม่หมดนะ เศรษฐกิจพอเพียงมันต้องช้างทั้งตัว
อืม
แต่วันนี้มีใครบางหลาที่สามารถเอาช้างทั้งตัวมาประกอบภาพเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
มันต้องเป็นเรื่องของจิ๊กซอว์ที่เป็นรูปช้างแล้วก็มาประกบมารวมกันมีงามีงวงมีหูมีหางมีตัวมีอะไรถึงจะเป็น สมบูรณ์แบบอย่างนั้นใช่ไหม
ถูก ถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงไปวนๆอย่างเงี้ย
ครับ
สามห่วงสองเงื่อนไข ไอ้นี่คือตำรานะ
อืมครับ
ตำรา แต่เขาก็บอกว่าต้องมีตำรานะแต่ถามว่าไม่มีตำราได้ไหมได้แต่เหนื่อย
อืม เหนื่อยใช่ไหมฮะ
แต่ถ้ามีตำรามันจะง่ายแล้ววันนี้พระเจ้าอยู่หัวให้ตำรามาแล้วไง
ครับ
แล้วตำรานี่ท่องมาตั้งนานแล้ว แต่ตำราของในหลวงไม่ได้เขียนมาเพื่อให้ท่อง
ครับผม
แต่วันนี้เรามัวแต่นั่งท่องผมมีโอกาสเข้าไปนั่งในกระทรวงหลายๆกระทรวง
อืม ครับ
ก็ไปเห็นแล้วก็เกิดความกังวลนะ
อืม
ว่าวันนี้เอ๊ะทำไมไม่เคลื่อนออกไปล่ะ
ครับ
มันเคลื่อนได้นะ ก็นั่งคุยกับอาจารย์ยักษ์อาจารย์ยักษ์อาจารย์วิวัฒน์สัญญกำธร
ครับ
อาจารย์ยักษ์ก็เตือนมาว่าเอ้ยผู้ใหญ่ คุณต้องก้าวไปนะ อย่าไปติดห่วงอยู่นะ
อืม ครับ
แล้ววิธีก้าวแบบไหน การทำเรื่องนี้หนึ่งต้องแม่นทฤษฎีไง
ครับ
ทฤษฎีคือตำราต้องแม่นนะ
นี่คือขั้นตอนของการก้าวหลุดออกมาแล้ว
ใช่ แล้วไอ้แม่นทฤษฎีวันนี้ไม่ต้องไปบอกใครว่าไม่รู้เรื่องทฤษฎีแม้แต่เด็กยังท่องได้เลยทฤษฎี
อืม
สามห่วงสองเงื่อนไขมันแม่นกันหมดแล้วทั่วประเทศ
ครับ
ตั้งแต่หัวสุดจนถึงหางสุดรู้ทฤษฎีหมดแล้ว
ครับผม
แต่ทำยังไงถึงจะนำลงสู่การปฏิบัติได้ล่ะ มันต้องก้าวข้ามตรงนี้ไป
อืม ครับ
แม่นทฤษฎีหนึ่งมันจำเป็นต้องทำยังจำเป็น
อันนี้ยังจำเป็นอยู่นะ ต้องท่อง
แต่ต้องข้ามแล้วล่ะวันนี้
ข้าม
ข้ามไปอีกก้าวเพื่อให้คนก้าวตามไง
ครับ
สอง เมื่อแม่นทฤษฎีก็ต้องแม่นปฏิบัตินะ
อืม
ท่องเสร็จก็ต้องลงมือทำนี่
ครับผม
ไม่ใช่มัวแต่นั่งท่องแต่ไม่ทำ
ครับ
อย่างนั้นมันก็ไม่เคลื่อนวันนี้ต้องก้าวกระโดดออกไปทำแล้วล่ะ
อืม
คนไหนชอบพูดมากๆเนี่ย
ครับ
ไหนลองทำให้ดูหน่อยสิ
อืม
ต้องทำเป็นจริงเป็นจังนะถ้าพูดเรื่องนี้ถ้าไม่มั่นใจลองทำดูสิ
ทำผิวเผินก็จะกลายเป็นว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ
ใช่
อย่างนั้นหรือเปล่า
เขาเรียกศึกษาหาข้อมูลก่อนไงวันนี้ในหลวง
อืม
พระราชดำรัส เรื่องหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีหลายข้อนะ
ครับ
แต่ข้อที่หนึ่ง ศึกษาหาข้อมูล
อืม
ก็ทฤษฎีศึกษาหาข้อมูลมาหลายปีแล้ว
ครับ
แต่ทำไมไม่ก้าวข้ามไปอีกล่ะพอศึกษาหาข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
ต้องระเบิดจากข้างใน
ครับ
วิธีระเบิดจากข้างในก็ต้องลงมือทำทำในสองมือนี่แหละ
อืม
เมื่อใจมันต้องมันท่องแม่นแล้วไหนลองทำกับมือให้ดูสิ
ครับ ถามซิว่าทฤษฎีที่เราทำมาจดมาเนี่ยเป็นยังไงท่องมาเนี่ยเป็นไง
ไอ้ที่ท่องมานะ ใกล้ที่ทำมันเหมือนกันไหม
ก็คือว่าท่องแล้วต้องทำ นะฮะทอที่หนึ่งคือท่องทอสองทำ
และไอ้ที่มันทำไม่สำเร็จเพราะอะไรอ่ะ เพราะท่องแล้วไปคิดว่าต้องทำเหมือนที่ท่องไง
ครับพี่ผู้ใหญ่ครับเมื่อเราท่องแล้ว ทฤษฎีลักษณะแบบนี้ท่องแล้วแต่พี่ใหญ่เมื่อบอกกับเราว่า เราท่องกันมานานแล้วนะแต่บางท่านอาจจะไม่ขึ้นใจ ต้องเอาให้ขึ้นใจก่อนใช่ไหม แล้วยังไงต่อทำยังไงทำเหมือนกับ ทั่วๆไปหรือว่าต้องมีการพลิกแพลงอะไรยังไงบ้าง
ไม่รู้โดดข้ามไปแล้วกัน แล้วไม่ต้องไปกังวลเลยมันจะท่องยังไงห้ามไปกังวลนะ เพราะรอบข้างเราท่องเป็นหมดแล้ว
ครับ
และอย่าไปเถียงกันว่าท่องผิดท่องถูก
อ่า
วันนี้โดดข้ามไอ้ท่องไปซะ
ครับ
ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะผิดหรือถูก
อ่า
เรื่องของในหลวงไม่มีผิดถูก
ครับ
เพราะเรื่องของในหลวงเป็นขั้นๆไง
อ่า
เขาเรียกเป็นขั้นบันไดคนนี้ทำไมถึงทำแบบนี้เขาไม่ใช่ผิดแต่เขาทำได้ขั้นนั้นไง
ครับ อืม
สักวันเขาก็ไปได้ขั้นนู้นไง
ครับ
แล้ววันนี้เราก็ต้องข้ามขั้นไอ้ที่ท่องทุกวันทุกวันนี่ออกไปซะ
อืม อืม
ข้ามขั้นจากท่องก็ไปลงมือทำไง
ครับ
เขาเรียกแม่นทฤษฎี ก็ต้องแม่นปฏิบัติ
ครับ
แล้วจะได้รู้ไงว่าวันนี้ที่เศรษฐกิจพอเพียงมันไม่เดินนะเพราะอะไรเพราะไปติดตำรา
อืม อืม
แล้ววันนี้เวลาปฏิบัติเนี่ยจะได้รู้ว่า ระหว่างท่อง ก็ไปปฏิบัตินะ จริงๆมันเหมือนกันไหม
อืม
บางคนก็ไม่เข้าใจไงบางคนเวลาจะทำอะไรกลางตำราเลยเนี่ยไปอ่านใต้ตำรา
อืม
ทฤษฎีใหม่ในหลวงจะเขียนไว้ชัดๆเลยว่า
ครับ
เวลาจะใช้ให้ไปปรับเอานะ
อ๋อ
เพราะตำราเขียนอีกที่นึง
ครับ
แต่ไอ้ที่ไปทำน่ะมันอีกที่นึง
อ๋อ
แล้วถ้าไปทำเหมือนตำราไม่ใช่ไอ้ที่เขียนตำราล่ะ
อืม
มันก็ไม่ใช่ไง
คือวิธีการทำผู้ใหญ่กำลังจะบอกว่าทำเนี่ยทำลงมือทำไปเจอปัญหาอะไรยังไงปรับใช้ให้เข้ากับ พื้นที่ของเราอย่างนั้นก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่
ทำจนมีไหมที่พี่ผู้ใหญ่ทำมาเนี่ยเจอปัญหาประสบอะไรต่ออะไรแล้วเจอทางตัน
ไม่รู้ถ้าใครทำเรื่องนี้แล้วบอกว่าตัวเองทำถูกมาตลอดนะไอ้นั่นละโกหก
อืม อ๋อ
แต่ถ้าทำเรื่องนี้แล้วมาบ่นโอ้ทำอะไรก็ผิด ไอ้นู่นก็พลาดไอ้นั่นก็ผิดไอ้นั่นทำจริงนะ
ครับ กว่าจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยฮะพี่ผู้ใหญ่นี่ลองผิดลองถูกมานับครั้งถ้วนไหมฮะ
ถ้าไม่เจอผิดมันก็ไม่เจอถูกนะ ที่ฉันรู้ได้เพราะไปทำผิดมาแล้ว
อ๋อ
พอทำผิดถึงได้รู้ว่าอ๋อถูกมันเป็นแบบนี้เขาเรียกลองผิดลองถูก
ครับ อืม
ตำรามีไว้อ่านมีไว้ท่องแต่ไม่ใช่มีไว้อ่านมีไว้ท่องอย่างเดียวตำราคือจุดเริ่มต้นในการที่ไปทำอีกเรื่องแต่เวลาทำตำรา
ครับ ครับ
มันต้องไปโยงกับทฤษฎีใหม่ในหลวงทฤษฎีใหม่ไว้เขียนไว้เป็นพันๆเรื่อง
อืม อืม ครับ ผมพยายามจะเข้าใจว่าอย่างเราทำแล้วเนี่ย เจอปัญหาเจออุปสรรคนะฮะเราไปดูปุ๊บเราจะอ๋อเลยใช่ไหม
อ๋อ
เฮ้ยไอ้นี่ทำมามันเป็นอย่างงี้นี่หว่า
ก็ฉันท่องไปแล้วเนี่ยเป็นแบบเนี้ยฉันทำแล้วมันเป็นแบบเนี้ยแต่ทำไมถึงก็ทำแบบนั้นสำเร็จแต่ทำไมเราทำไม่สำเร็จ
อืม อืม แต่ในทางในเวลาเดียวกัน ไม่ทำไม่ท่องเลยไปดูจะได้ประโยชน์ไหม
ลัด แต่ที่ดีมันต้องท่องตำราไปก่อน
อ๋อครับ
<laughs> โดดลัดไปงั้นถ้าเกิดเขาเรียกข้ามขั้นไงเกิดพลาดขึ้นมามันตกเหว
ครับ อันนี้ <laughs> ลัดไปก็ไม่ <laughs> ต้องท่องทำไปดูแล้วจะได้ ประมวลได้ถูกว่าที่เราทำเนี่ยมันติดตรงไหนแล้วไปดูแล้วก็เอามาแก้
นี่ไงจุดนี้ไงเนี่ย
อืม ครับผม
วันนี้มันต้องข้ามไปแล้วล่ะ
ครับ
ถ้ามัวหวังวนอยู่ตรงเงี้ยเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงถ้าจังหวะนี้ไม่ทำ
อืม
แล้วคุณจะไปทำจังหวะไหน
ครับ
มันมีจังหวะเดียวจังหวะนี้แล้วถ้าวันนี้ไม่ทำรอพรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจไม่ได้ทำก็ได้
อืม เออ
แล้ววันนี้ มันจะเป็นนะ
ครับ
ถ้ารักประเทศไทยรักในหลวง
อืม
ไหนลองทำไอ้สามขั้นตอนที่ดูหน่อย
ครับ
เอาตำราในหลวงมา
อืม
แล้วก็ทำตามตำราแต่ไปปรับเอา
ครับ
แล้วท้ายสุดตามไปดูต้นแบบแห่งความสำเร็จ
อืม
แล้วเอากลับมาทำซึ่งผมทำอยู่นะเนี่ยทำอยู่แล้วก็เห็นจริงจังด้วย
อืม ครับผมจุดนี้ที่พี่ผู้ใหญ่อยู่เนี่ยก็คือเป็นจุดหนึ่งที่สำเร็จนะแล้วก็มี พี่น้องประชาชนที่สนใจ อยากจะเรียนรู้เรื่อง แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาดูมาฝึกฝนกันเยอะไหม
โอ้โหรับไม่อั้นนะตอนนี้กระทรวงเกษตรให้อบรม รุ่น40คนสมัคร40หมา100 ฝ่านะ
เหรอโอ้โห
เมื่อสมัยก่อนมีปัญหาก็คนต้องเอาคนกลุ่มนั้นต้องเอาคนกลุ่มนี้คือไปสร้างเงื่อนไขซะมากเกินไปเดชบุญ
ครับ อืม ครับ ครับ
ข้าราชการรุ่นใหม่ๆเนี่ย
อืม
ก็มาปรับ ว่าไอ้ที่เขียนมันทำไม่ได้นะไอ้นั่นบางทีมันเป็นระเบียบ
อืม ครับ
แล้วมาบอกว่าทำผิดระเบียบเนี่ยก็หาผมทำผิดระเบียบแต่จริงๆระเบียบมันผิด
อืม เอางี้ ครับพี่ผู้ใหญ่ครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ย
ก็มาแก้เขาหากัน
เป็นคนที่อยากจะ เรียนรู้ตามแนวคิดเนี่ยอยากจะทำเริ่มแรกเลยเนี่ยผมมีที่อยู่ประมาณสัก 2-3 ไร่นะผมจะทำผมต้องเริ่มต้นยังไงพัฒนาอะไรก่อนน้ำดินหรือยังไง
เริ่ม ไม่ใช่คือไปพัฒนาตัวคุณเองก่อน
อืม
เอากระจกเอากระสุกไอ้จกส่งตัวเองก่อนนะ
อืม ครับ
ว่ามันใช่แน่หรือ
อืม
เราจะไปเรื่องนี้แน่หรือต้องมองที่ตัวเองก่อน
อืม อืม
หลังจากมอง
มั่นใจละมั่นใจละ
ต้องมั่นใจ
แน่นอนละเต็มร้อยละ
มั่นใจแล้วก็ไปดูทฤษฎีใหม่ก่อน
อ่า
ว่าในหลวงเขียนอะไรไว้นัก
อืม
แล้วก็มาดูไอ้ต้นแบบแห่งความสำเร็จเปิดดูตอนนี้ในอากาศมันเยอะแยะไป
อืม ครับ
แล้วก็วิ่งตรงไปจุดนั้นเลยเหมือนจะมาที่สองสลึงเนี่ยนะ
อืม ครับ
มาสองสลึงจริงๆไอ้ที่ทำเหมือนสองสลึงมีเยอะแยะหมด
ครับ
ไม่ต้องมาสองสลึงก็ได้
อืม
แต่อยู่ที่ว่าเราศรัทธาอะไร
อืมครับ
วิธีคิดแบบไหนหลักปฏิบัติแบบไหนหลักคิดมันหลักเดียวกันทั้งนั้นแต่ปฏิบัติมันมีเทคนิคอยู่
อืม ครับผม เอางี้ ครับตั้งใจทำแล้วผมไปทำแล้วประสบปัญหาว่าดินผมไม่ดีเนี่ย พี่ผู้ใหญ่มี แนวทางแนะนำพาไปดูที่จริงอะไรยังไงไหม
เศรษฐกิจพอเพียงมันก็มีพื้นฐานใช่ไหมเศรษฐกิจพอเพียงมีขั้นพื้นฐานมีขั้นก้าวหน้าหลักการทำเกษตรมันก็ต้องมีพื้นฐาน
ครับ ครับ
แล้วพื้นฐานของการทำการเกษตรเนี่ยจริงๆพื้นฐานมันอยู่ที่น้ำกับดิน
อืม
เราก็ต้องรู้เรื่องน้ำเรื่องดิน และเรื่องน้ำเรื่องดินในหลวงเขียนไว้หมด
พี่ผู้ใหญ่บอกอย่างนี้ผมก็อาจจะมองภาพไม่เห็นเดี๋ยวให้พี่ผู้ใหญ่พาไปดูเลยว่าการปรับปรุงดินการพัฒนาดิน
เอา
มีวิธีการยังไงบ้าง
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเลยนะ
ฮะ
วันเนี้ยมันมีคนที่ทำสำเร็จแล้ว
ครับ
ผมก็เอามาจากคนที่ทำสำเร็จก็ไปฟังมาจากอาจารย์ยักษ์แล้วก็ไปดูต้นแบบต่างๆทั่วประเทศมีเยอะแยะ
ครับ ครับ
แต่ผมมาปรับเอาปรับให้มันเหมาะกับพื้นที่ที่ผมมีอยู่เนี่ย
ครับ
แล้วก็มาทำให้สำเร็จทฤษฎีใหม่
ครับ
ใส่ไปในนี่10เรื่องนะ
อืม
แล้วใส่ไปเนื้อที่3 ไร่
อืม
3 ไร่มีอะไรนักมีตั้ง10 ฐาน10 วิชานะดินไม่ดีทำยังไงน้ำไม่ดีทำยังไงแมลงมาทำยังไง
อืม ครับ
ขายต้นไม้ไม่ได้ทำไงต้นไม้ไม่ออกลูกทำไงมีครบอยู่ในนั้นทั้งหมด
อืม เดี๋ยวให้พี่ผู้ใหญ่พาไปดูของจริงเลยดีกว่าเนาะ
อ้าวปะเดี๋ยวเสียเวลา
ไป ครับ
ว่าพูดมากมันก็มากเรื่อง
จากตรงนี้ไปไกลไหมเนี่ยเดินไปได้เนาะ
นิดเดียวประมาณสัก200 เมตร
โอเคงั้นเดินไปออกกำลังกายไปในตัวเนาะครับครับพี่ผู้ใหญ่นำเลยครับ
อ้าวไป แต่ทีนี้เราไม่ได้ไปคำนึงเรื่องนี้
ครับ
ไปคำนึงว่าการตลาดจะต้องขายได้แพง
คิดว่าจะขายได้กิโลเท่านี้ถ้าลงทุนไปเท่านี้เยอะยังมีกำไรเหลือ
ใช่แต่ลืม <laughs> นึกว่าไอ้ที่ลงทุนมันปุ๋ยซะเท่าไหร่ล่ะ
แต่วันหนึ่งวันใดถ้าราคาตกลงมา
ทำไมไม่ตัดไอ้ทุนหลักๆตรงนั้นออกไปบ้าง
ไม่ได้จ่ายสดไงเพราะทางร้านเขาให้เครดิต
ใช่นั่นเป็นวิธีคิด
อืม
ที่ผมไม่อยากพูดว่าผิดนะ
อืม
แต่มันเหมือนพลาดไปอย่างรุนแรงเลย แล้วนี่ก็ไปโทษเกษตรกร
อืม
ต้องทำนี่สิต้องทำนั่นสิมันจะได้กำไรเยอะๆแต่จริงๆแล้วไปโทษเกษตรกรไม่ได้โทษแกแหละ
อืม ครับ อืม เดี๋ยวไปดู
ที่ไม่บอกให้เกษตรกรได้รู้ว่าจริงๆไม่น่าจะทำแบบนั้นนะ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูของจริงว่าตัวการที่ทำให้ดินดีแล้วก็ลดต้นทุนของเกษตรกรเนี่ยทำอะไรยังไงกันบ้าง
ใช่ ง่ายง่ายง่ายเหลือเกิน
ครับ
อ้าว เนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
โอ้อันนี้สำเร็จ
อันนี้สำเร็จรูปแล้ว
แล้ว ก่อนที่จะสำเร็จนี่ยุ่งยากไหมฮะขั้นตอน
ไม่ยากเลยก็นี่ไงนี่เป็นพื้นฐานเนี่ย
อืม
หมูเห็ดเป็ดไก่
อ๋อ
เนี่ยไอ้นี่ก็ทำปุ๋ย
อันนี้เป็นองค์ประกอบพื้นฐานใช่ไหม
ใช่ ไอ้นั่นอีกรูปแบบหนึ่งนี่อีกรูปแบบหนึ่ง
ผมเคยได้ยินมาคนที่จะทำปุ๋ยต้องไปซื้อมูลวัวไปซื้อมูลสุกรมูลไก่อะไรขี้เป็ดขี้ไก่เนี่ยอันนี
วิชาการเป็นอย่างนั้นเนี่ย้
เราไม่ต้อง
ก็ เราทำเองได้นี่
ทำเองได้
ขี้ทำไมจะทำเองไม่ได้
หมู
ไก่
ฮะหมูหนึ่งตัวไก่กี่ตัวฮะ
ไก่นี้เขาเลี้ยงไว้เป็น 10
สมมติว่าผมจะทำปุ๋ยสัก1 ตันน่ะผมต้องเลี้ยงหมูกี่ตัว
หมูคู่เดียว
หมูคู่นึงแล้วก็มีตัวอื่นผสมไหม
ไม่ต้องมีต้องผู้ต้องเมียคู่กันเนี่ยหมูคู่เนี่ยผลิตปุ๋ยได้ปี10 ตัน
เหรอฮะ
เฉพาะหมูคู่เดียวเนี่ย
หมูคู่เดียวนะหุ้ยไม่น่าเชื่อนะ
<laughs> เนี่ยไอ้นี่ตัวเดียวนะตัวเดียวอย่างน้อย 4-5 ตัน
ปีนึงนะ
เนี่ยปีงมันต้องได้
เพราะฉะนั้นคนที่มีที่10 ตันนี่มันใช้เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ใช้กับต้นไม้ประมาณกี่ต้น
โอ้ย
3 ไร่นี่เหลือเฟือ พูดถึงั
ม น จริงๆปุ๋ย10 ตันเนี่ยมีเนื้อที่3 ไร่นี่มันเหลือนะ
เหลือใช่ไหม
เหลือไปให้คนอื่นได้ด้วย
อืม
จะขายก็ไม่ได้ห้าม
นี่วันนี้เราจะคุยกันพื้นฐานอยู่ที่3 ไร่ก่อนเอา
3 ไร่
หมูคู่นึงนี่พอแล้วไม่ต้องไปซื้อมูลสัตว์จากที่อื่นมาใส่แล้วเนาะ
เหลือเฟือ
ครับแล้วมันมีตัวอื่นอีกไหมที่ต้องไปผสมเป็นเบสเป็นพื้นฐาน
วันนี้เราทำออกแบบไว้ให้ทำไมผมไม่เอาหมูอ่ะ
อ่า ฮะ
มาเอามาอย่างอื่นด้วยล่ะ
เออ
เพราะมันมีเกษตรกรบางคนไม่ชอบหมูไง
อ่าครับครับ
แต่ถ้าเราเอาหมูมาทำอย่างเดียวนี่พอเข้ามาเขาไม่ชอบหมูเว้ย
อืม
ไม่ชอบหมูเขาก็เหมือนว่าเอ๊ะ ไม่เอา
ไม่ได้ละ
ไม่ชอบหมูนี่
เจอทางตันละ
ก็เลย
มี
เอาไก่
ไก่
<laughs> เอาไก่ไม่ชอบหมูมีไก่นะ
ฮะ ที่เห็นเนี่ยก็มีกระต่ายนะมีไก่งวง
ไก่งวง ไก่ตายกระต่ายเป็นองค์ประกอบเฉยๆให้มัน
องค์ประกอบให้มันรีแลกซ์ผ่อนคลายใช่ไหมฮะ
ถูก
มูลไก่งวงนี่
โอ้เยอะไก่งวงนี่มันขี้เลยก้อนใหญ่ๆทั้งนั้น
ใช้ได้ ไก่งวงนี่กี่ตัวถ้าเกิดเราไม่เลี้ยงหมูที่เราจะเอามาเป็นวัตถุดิบในการทำปุ๋ย
นี่ผมเลี้ยงไว้10 ตัว
10 ตัวนี้เพียงพอเนาะ
เท่ากับหมูนี่แหละ
อืม
แต่ข้อสำคัญ
ถ้าเป็นไก่
ก็พอๆกันแหละ
พอๆกันนะ10 ตัวก็ไม่เยอะแล้วเขากินเยอะกินเปลืองไหมพวกนี้
ก็พอๆกันเลยนะ
ครับ
อยู่ที่เราให้ไง
ครับ
เพราะไอ้พวกนี้มันจำเป็นต้องกินอิ่ม
ครับ
กินแค่พอดีพอดีเพราะมันกินแล้วมันนอนอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้ไปเที่ยวใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ผู้ใหญ่พาไปดูอีกมุมไหนที่เวลาเขาจะผสมเขาจะ หมักมีวิธีการยังไง
มาตามมาตามมา
ครับเมื่อสักครู่นี้เราดู วัตถุดิบพื้นฐานแล้วเราผลิตเองมีมูลวัวมูลหมูมูลไก่ขี้เป็ดขี้ไก่อะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนก็เลี้ยงเพื่อที่จะเอาขี้ของเขาเนี่ยเอามาเป็นองค์ประกอบในการผลิตปุ๋ยแล้วมาถึงจุดนี้คือเป็น วิธีการจะผสมจะหมักจะอะไรยังไงให้พี่ผู้ใหญ่ลองแนะนำเลยฮะ
เอาง่ายๆเวลา1
ครับ
นาทีจะจบแล้วนะ นี่วัตถุดิบ
ครับ
และวัตถุดิบที่ชี้เนี่ยมันคือเปลือกมัน
มีอะไรบ้าง อืม
แต่ถ้าไม่มีเปลือกมัน
ครับ
ก็เอาอย่างอื่นนะอย่าไป
อืม
ยืนยันว่าต้องเปลือกมัน
ครับ
ไอ้นี่เป็นต้นแบบว่าไอ้นี่มีเปลือกมันเอาเปลือกมัน
อืม
แต่ไม่มีเปลือกอันเอาอะไร
ฟางข้าว
ก็เอาไอ้ที่หาง่ายในบ้านคุณนั่นแหละ
ในเลือกสวนไรนาเรา
ใช่ ถ้ามีวัตถุดิบตรงนี้มาตั้งนี่แล้วอัตราของมันคือ1:4
อะไรคือหนึ่ง
อันเนี้ย4
คือกากหยาบเนี่ยพวกถ้าเป็น
ขี้ 1
กากมันขี้หนึ่ง
อินทรีย์วัตถุ4
อินทรีย์วัตถุเนี่ยคือ
เปลือกมันเปลือกอ้อย
ในเลือกในสวนในอะไรเราหาเอามารวมๆกันให้ได้ เป็น1 ต่อ 4กันนะ
ใช่เนี่ยสูตรนี้แค่นั้นเนี่ย
แล้วต้องมีอะไรเสริมไหมอย่างเห็นวิชาการเกษตรเขามีต้องพองอดอพอดออะไรเงี้ย
นั่นคือเครื่องมื
อืม
อในการเรียนการสอน
อ่า
ถามว่าดีไหมดีแต่ถ้ามันไม่มีล่ะ
อืม ไม่มี
เมื่อก่อนมันมีปัญหาตรงว่าจะทำปุ๋ยแล้วต้องรอไง
ครับ
แล้วถ้ามัวรอมันไม่ได้ทำแต่วันนี้ถ้ามีก็ใช้
อืม อ่า
ไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะเพราะวันนี้ถ้ารู้จริงแล้วแค่เดินไปชี้แค่นี้ก็มีแล้ว
อืม ครับ
เพราะธรรมชาติจะอยู่ตรงนี้เรียบร้อยมาแล้ว อยู่ที่ว่าเทคนิค
จากประสบการณ์ของพี่ผู้ใหญ่เนี่ย วิธีการหมักเนี่ยมีเวลาไหมหมักกี่วันกี่เดือนอะไรยังไง
อายุของมันนะ
ครับ
ตั้งแต่วันนี้
ครับ
เริ่มต้นหมักนี่นะ
ฮะ
ประมาณ21วันไม่เกิน1เดือนนะจุลินทรีย์กลุ่มแรกจะทำงานเต็มที่ก็แล้ว
ครับ
21วันนี้เขาทำงานเต็มที่แต่ไม่เกิน1เดือนนะเพราะถ้าเกิน1เดือนมันจะหยุด
ครับ ครับ
เพราะจุลินทรีย์มันหมดหน้าที่ของมันนะ แล้วทำไงอ่ะถ้าหมดหน้าที่ของมันเข้าเกียร์2นะกลับเขาเรียกกลับกอง
เกียร์สองนี่
เกียร์2คือเติมออกซิเจน
เกียร์หนึ่ง จุลินทรีย์ทำงานเกียร์สองคือคน
ใช่ ไม่ใช่เกียร์2ก็จุลินทรีย์อีกกลุ่มมาทำงาน
แต่เราต้องช่วยเขากลับใช่ไหม
ช่วยเขากลับ
กลับเพื่อเป็นการเติมออกซิเจนให้เขา
ถูก
อ๋อ
เพราะไอ้ที่ข้างล่างไม่มีออกซิเจนจุลินทรีย์ไม่ทำงานหรอก
อ๋อ
ไม่จะทำงานเฉพาะข้างบน
เราไปช่วยเขากลับ
ใช่
จุลินทรีย์กลุ่มที่สอง
ก็ไปปลุกไอ้ข้างล่างให้ตื่น
ทำงานต่อ
ไอ้ข้างบนมาทำงานเหนื่อยแล้ว
อันนี้สื่อกันแบบง่ายๆนะ
ใช่
ครับ
พอปลุกอันที่สองมาก็เพิ่มไง
ครับ ฮะ
จากความร้อนประมาณ
ครับ
40มันจะเพิ่มอีกประมาณ 50% 40% จาก 40เป็น60กลับทีไง
ครับ ครับผม
แล้วประมาณ21วันหรือ1เดือนกลับอีกที
ครับ
มันจะอยู่ถึง80กลับ3ครั้งความร้อนต้มไข่สุก
เบ็ดเสร็จ3ครั้งนี้ใช้เวลาประมาณกี่วัน
2 เดือนประมาณ
2เดือนประมาณ2เดือน
ยืดหยุ่นตามความเหมาะสมประมาณ2เดือน
ครับ 2 เดือนนี้ก็สามารถที่จะ
ถ้าจะใช้ใช้ได้
ถ้าจะใช้ก็ใช้ได้
ใช้ได้แต่ถ้าไม่ใช้ถ้าไปหมักต่ออีกประมาณสัก1เดือนมันกลายเป็นดินหมด
3 เดือน
เนี่ยจากที่เห็นแบบนี้เนี่ย หมัก4เดือนเป็นดิน
เป็นดิน
โดยไม่ต้อง เขาพูดว่าต้องเติมดินจริงๆไม่ต้องเติมไม่มีใครเขาเติมมือหรอก ไอ้ตัวนี้มันเป็นดินเองเพราะกระบวนการย่อยสลายมันย่อยจากเศษซากพืชซากสัตว์
ครับ ครับ
จนกลายเป็นดินกลับสภาพเดิม
ที่เราเห็นว่าหน้าดินที่เป็นดินร่วนๆตามสวนของเราคือ
คือตัวนี้ที่ย่อยแล้ว
ตัวนี้ที่ย่อยแล้วใช่ไหม
ใบไม้ย่อยแล้ว
4 เดือนเป็นดิน
เป็นดิน
แต่ว่าพี่เวียบอกว่า2 เดือนนี่ก็
2 เดือนใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วถ้ามีเวลาก็ 3-4 เดือนก็จะยิ่งดีใหญ่หรือประมาณนั้นหรือเปล่า
วิธีการใช้เราไม่อยากพูดว่าหมักกี่เดือนดีกว่ากัน
อืม
จริงๆหมักวันนี้ใช้พรุ่งนี้ก็ได้
อืม
มันอยู่ที่ว่ารู้จักการใช้ขนาดไหน
ครับ
วิธีทำไม่จำเป็นต้องเป็นหรอกเพราะทำไม่เป็นมันก็เป็นแต่อยู่ว่าถ้าใช้ไม่เป็นตาย
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าทำไม่เป็นแล้วใช้เป็น ไอ้นี่ก็งามนะ
อันนี้คือเป็นพื้นฐานขั้นต้นเริ่มแรกของการปรับปรุงพัฒนาดินในการที่เราจะทำการเกษตรใช่ไหม
ใช่
ปุ๋ยต้องมี
เครื่องมื
เป็นการลดต้นทุนเนาะ
อ ถูก
ลดต้นทุนแล้วก็ เพื่อทำให้ดินเราดีด้วย แล้วก็ยังมีอย่างอื่นไหมที่เราต้องเห็นว่าที่มีต้อง10ฐาน1ปุ๋ยแล้วมีฐานอะไรบ้าง
ใช่ เยอะแยะ
อีก9มี
ฐานปุ๋ยไม่ใช่มีแค่ฐานเดียวนะ
อ่า
ถ้าทำปุ๋ยหมักมันต้องทำปุ๋ยน้ำเป็น
อ่า
ปุ๋ยน้ำเศษซากพืชซากสัตว์มาใส่ถังหมักน้ำ
เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวจะพาให้พี่ผู้ใหญ่มาแนะนำให้ดูอีกว่าปุ๋ยน้ำทำยังไง
ปุ๋ยน้ำเป็น หมูหลุม
หมูหลุม
หมูหลุมเอาหมูจับใส่คอกเขา
ครับ
เลี้ยงหมูได้ปุ๋ยปิ้ง10 ตัน
อืม
ถ้าสมมติรังเกียจหมูเอาไก่ไหมล่ะ
ครับ
เอาไก่ใส่หลุมเขาได้ไข่ด้วยได้ปุ๋ยด้วย
เอางี้แล้วกันครับคุณผู้ชมครับยังมีอีกเรื่องราวมากมายหลายทฤษฎีหลายความรู้ที่อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นได้มาสัมผัสแล้วเอาไปขยายไปพัฒนาอาชีพของตนเอง อยากให้พี่ผู้ใหญ่พูดถึง ทฤษฎีใหม่ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทำให้พี่ผู้ใหญ่สามารถพัฒนาได้ถึงขนาด
เขาเรียกศาสตร์พระราชา
ครับ
เนี่ยศาสตร์พระราชา คือพระราชาคิดมาไงเป็นศาสตร์ของพระราชา
ครับ
แล้ววันนี้ทุกคนในประเทศไทยรักพระเจ้าอยู่หัวกันทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
แต่วันนี้ เรามัวแต่นั่งดูในหลวงทำอ่ะ คิดจะทำให้ในหลวงดูไหมล่ะ เพราะนั้นรักในหลวงอย่ามัวแต่นั่งดูในหลวงทำ ลองทำให้ในหลวงดูทำวันนี้ในหลวงมองอยู่ดีกว่าทำตอนที่ในหลวงไม่มองรีบนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือปราชญ์ชาวบ้านอีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งท่านได้นำ แนวคิดขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราเนี่ยนะครับมาปรับใช้ พัฒนาจนเป็นแบบอย่างให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ ในหลายๆจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยนะครับได้มาศึกษามาเรียนรู้เพื่อกลับไปพัฒนาท้องถิ่นของตนเองนั่นเองนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาเรียนรู้ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติบ้านสองสลึงที่จังหวัดระยองเนี่ยนะครับพี่ผู้ใหญ่บอกว่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับมาศึกษามาเรียนรู้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่เอาไปปรับใช้กันนะครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับเราสองคนและก็ทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ขอคน ขอคนเกษตร เกษตรเข้าเส้น เกษตรมันเข้ากัน ค้นหา ขอคนเกษตร ทั่วแคว้นทั่วเขต เอามาเล่าขาน เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาทำสวนทำนาทั่วถิ่นแดนไทยทำมาหากินกันไปสร้างสรรค์เมืองไทย